โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะลองมาเล่นเกม CSGO อีกครั้งนะครับ เอ้ย Special Force Golf 2 ดิ สงสัยไปเล่น CSGO มากเกินไปครับ เอาละตอนนี้กำลังส่องสไนหาศัตรูอยู่ ศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้อ้ออยู่นั่นนะครับ โป้งนัดแรก โป้งนัดสอง โป้งนัดสามโป้งนัดสี่โป้งนัดห้าเอ้ยว้าวโป้งนัดหกไม่นับ โป้งนัดเจ็ด ไปไหนอ้ออยู่นู่นดูตรงเหลี่ยมเขา ตอนนี้กำลังลงไปนะฮะ โอเค reload กระสุนก่อนอันดับแรกเพื่อให้กระสุนเต็มแม็กอยู่ตลอดเวลา มีดที่เพิ่งซื้อมาจากร้านค้า ใครอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มีร้านค้าด้วย ระบบร้านค้านี่ถูกจริงๆครับ อ่ะให้ยัดโมโลทอฟเข้าไป ยัดระเบิดแสงให้อีก2ลูกอ่ะ จากนั้นก็กระโดดไป slow motion เอาเฮียจุลาเฉย เอา โป้ง โป้ง โป้งไอ้นี่ปืนสวยให้เราไปหาซื้อบ้าง แต่ถ้าคุณไม่อยาก ซื้อปืนแล้วก็ดูโฆษณาได้รับ4ชั่วโมงโอเค เอาละขว้างระเบิดควันทิ้งไปจากนั้นก็ยิงไอ้ศัตรู2ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บเอาฮีเล็กอ๋อ โป้ง โป้งเอาไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยงั้นก็ลุกนั่งยิงแบบสเตฟไฟ ขอบคุณครับ